ครับวันนี้ผมก็อยู่ที่ Storage ข้าวขวัญสุรินทร์นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ พี่ๆนะครับมาดู Storage ว่าสินค้าที่ขายดีนะครับ ประมาณ 4 SKU ของเรามีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นก็ดูพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับเตรียมสินค้าเพื่อออกจำหน่ายนะครับ ด้านหลังผมก็จะเป็นรถขนส่งพร้อม loading ออกนะครับ สินค้าจะเข้ามาทุกรอบทุกสัปดาห์นะครับ เพื่อที่จะมีการแบ่งบรรจุคัดบรรจุใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ ตามมาตรฐานอย.ซึ่งตอนนี้อยู่ใน process ที่เรากำลังขออนุญาตอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูแต่ละชนิดข้าวนะครับ ว่ามีอะไรบ้างครับ ไล่จากทางนี้กันไปเลยนะครับ ผมก็มีพวกข้าวขาวนะครับ ข้าวท่อนข้าวหักครึ่งหักกลางมีหมดเลยสำหรับการเปิดร้านข้าวสารเนี่ย <coughs> ขอโทษครับ สินค้าต้องมีอยู่ประมาณ 7-8 ตัวที่ให้ผู้บริโภคได้เลือกนะครับ เดี๋ยวไปดูกันทีละตัวเลยเดี๋ยวผมพาไปดูว่ามีอะไรบ้างนะครับโอเค นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกลุ่มข้าวขาว ข้าวขาวต้องมีทั้ง 48 โล 45 โล 15 กิโลนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกลุ่มพวกข้าวท่อน ข้าวท่อนก็คือข้าวหักครึ่ง อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียว ผมใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับ ข้าวเหนียวเขี้ยวงูจากทางเหนือนะครับ นี่ข้าวเหนียว ก็จะมีป้ายกำกับไว้นะครับ ว่ามีข้าวชนิดใดบ้าง มาดูนะครับนี่เลย ตรงนี้ก็เป็นลูกค้าออเดอร์ไว้นะครับ จะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ ไรซ์เบอร์รี่บรรจุ 5 กิโลเราต้องวางกับพาเลทแบบนี้นะครับ อย่างเรียบร้อย นี่ก็เป็นตัวขายดีอีกตัวหนึ่งนะครับ ข้าวขวัญสุรินทร์สีเขียวนะครับ สังเกตไหมครับ เราจะต้องมีการทำเลขหลอดไว้ ติดเลขหลอดให้ชัดเจน นี่คือหลอดการผลิตวันไหนมี QR code นะครับ แล้วก็ติดไว้ตรงป้ายไหม แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ขายดีเช่นกันข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับ ตราข้าวขวัญสุรินทร์ข้าวเหนียวนี่ครับ แล้วก็สินค้าน้องใหม่นะครับ ข้าวขวัญสุรินทร์สีส้ม สีส้มเป็นข้าวหอมนะครับ ข้าวหอมนุ่ม แล้วก็ตัวที่ขายดีที่สุดก็คือนี่เลยครับ ขวัญสุรินทร์สีน้ำเงินตัวนี้ ข้าวขวัญสุรินทร์สีน้ำเงินนี่นะครับ จะเห็นการจัดการ storage ครับ ต้องขนส่งง่ายนะครับ จัดการง่าย แล้วก็มีพื้นที่เนี่ยใช้งานสะดวกนะครับ ใช้งานสะดวก แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือต้องเป็นสัดส่วนความสะอาดพวกเรื่องของ pest control ตอนนี้ซึ่งเราก็กำลังเตรียมตัวในการจัดการเรื่อง pest control ตามกฎหมายอย.นะครับ เพิ่มเติมก็นี่นะครับ มาดู โอเคสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจในการเปิดร้านขายข้าวสารนะครับ ผมยินดีนะครับมาแนะนำข้อมูลหรือว่าเราเร็วๆนี้นะครับ เรากำลังจะทำระบบของการจัดส่งข้าวสารถึงส่งตรง ผมเรียกว่าข้าวสารส่งตรง ซึ่งจะไปจอยกับร้านชำร้านขายของชำร้านอาหารต่างๆ ร้านที่มีหน้าร้านแล้วนะครับ เราซึ่งเอาข้าวยี่ห้อของเราเนี่ยไปฝากวางจำหน่ายเพิ่มได้นะครับ ก็ฝากเป็นตัวเลือกให้ผู้บริโภคด้วยแล้วกันนะครับ ยังไงก็คอนเซปต์ของเรา รับข้าวจากเกษตรกรข้าวจากพื้นที่ในจังหวัดสุรินทร์นะครับมาแปรรูปครับบรรจุเพื่อส่งตรงนะครับถึงผู้บริโภคในเขตเมืองเพื่อกระจายผลผลิตทางการเกษตรวัตถุดิบให้มากยิ่งขึ้น เพื่อส่งเสริมอาชีพเกษตรกรนะครับ แล้วก็ที่สำคัญผู้บริโภคได้อาหารที่ปลอดภัยอาหารที่มีคุณภาพที่ดีนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามฝากกดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ ให้กำลังใจผมทำคลิปดีๆต่อเนื่องนะครับ ผม ฝากด้วยนะครับ ข้าวขวัญสุรินทร์นะครับ ข้าวจากชาวนาส่งตรงถึงมือคุณนะครับ ผม โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆสนใจนะครับ ติดต่อกันเข้ามานะครับ ทักทายกันเข้ามาส่งกำลังใจให้ผม ตั้งใจทำคลิปวิดีโอต่อเนื่องด้วยนะครับ ผม ขอบคุณมากเลยครับ ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ที่เพจข้าวขวัญสุรินทร์ก็ได้นะครับ หรือว่าช่องทาง YouTube กดไลค์หรือ Subscribe ได้ครับผม ขอบคุณมากเลยครับ